ครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็น มาลอดนะครับ มาลอดหุ่นยนต์เนาะ นะครับผมก็ ไปเล่นแล้วไป test แล้วนะครับผ่านนะครับไม่หลุดไม่เด้งไม่โดนแบนนะครับผมแต่จะติดตรงที่ว่าเอฟเฟกมันไม่ครบแค่นั้นแหละครับ เพราะว่าเอาเอฟเฟกใส่แล้วมันเอฟเฟก skill นะครับเอฟเฟกใส่แล้วมันหลุดนะครับผมก็เลยเอาลองลดเอฟเฟกลงนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผม เผื่อเพื่อนๆอยากเอาไปเล่นกันนะครับแต่ ขอแค่มันไม่หลุดไม่อะไรเนี่ยก็ผ่านแล้วผมว่านะครับ ขอแค่ไม่หลุดไม่เด้งนะเนาะ ตัวไหนที่มันทำ ครบมันก็ได้หมด ตัวไหนที่ทำแล้วมันหลุดก็ได้แต่ตัวเดียวนะครับผม
First blood! You have defeated an enemy!
ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับมาหลอดสั้นๆเนาะ สงสาร เน็ต ยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ map
Ultimate!
เวอร์ชัน2ผมยังไม่ได้เอาลงเลย ผมก็ลืมไปเลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเอา map เวอร์ชัน2เนี่ยลงให้แล้วกันครับ